วันนี้เราอยู่ในรายการคำถามโดนใจนะคะ ขอนมัสการหลวงพี่ค่ะ แล้วก็เจริญพรญาติโยม คำถามโดนใจของวัดทรงธรรมกัลยาณี หลวงแม่คุยอยู่กับอาจารย์วารุค่ะ อาจารย์วารุเนี่ยเธอสอนประวัติศาสตร์ สนุก ประวัติศาสตร์ไทยสนุกมาก วันนี้อาจารย์วารุนำ พระพิฆเนศองค์น้อยมาถวายนะคะ พระพิฆเนศน่ะมีเรื่องคุย ต้องมีเรื่องคุยเรื่องพระพิฆเนศนะคะ ท่านเป็น ที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะคะ ก็คือท่านเป็นเทพเจ้านะ ท่านเป็นเทพที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่มีพระเศียรเป็นช้างนะคะ โดยที่ มีงาข้างซ้ายค่ะ งาข้างขวาเนี่ยหัก งาข้างขวาหักเนี่ยในตำนานว่าท่านหักงาข้างขวาเอามาใช้เป็น เหมือนกับปากกาน่ะ ปากกาสำหรับเขียนบนกระดานท่านน่ะนะคะ เทพเจ้าองค์นี้คนไทยจะรู้จักว่าเป็นเทพเจ้าแห่งอาร์ตศิลปะนะคะ แต่สำหรับอินเดียแล้วเทพเจ้า พระพิฆเนศมีความหมายมากกว่านั้นนะคะ ความหมายที่มากไปกว่านั้นก็คือท่านเป็น remover of obstacles เป็นผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคอันตรายทั้งปวง โดยนัยยะว่าสังเกตไหมว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านจะมีลูกน้องเป็นหนู นะคะ มีลูกน้องเป็นหนู มีบริวารเป็นหนู และบางครั้งนะหลวงแม่เคยปั้นรูปนะคะ ปั้นรูปพระพิฆเนศน่ะนั่งอยู่บนหนูนะคะ นั่งอยู่บนหนู เวลานี้อยู่กับใคร พี่พิมพ์เขาซื้อไปถวายไปให้ใคร
เจ้าของดีแทคเก่า
เจ้าของดีแท็กเก่านะคะ
มนชัย
นัยยะของการเป็นเทพของหนูหรือว่าเป็นมีหนูเป็นบริวารเนี่ยต้องนึกถึงว่าบริบทอินเดียที่เป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ พื้นที่กว้างใหญ่ของอินเดียนะเป็นพื้นที่ทำนา อุปสรรคสำคัญของนาคือหนูนะคะ ในเมื่อพระพิฆเนศเป็นเจ้าแห่งหนู เจ้าแห่งหนูนะคะ ก็เลยโยงมาว่าเป็นผู้ที่ขจัด ปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง เวลาที่จะทำงานพิธี งานพิธีอะไรก็ตาม งานพิธีไหว้เทพเจ้าองค์ใดก็ตาม จะต้องไหว้พระพิฆเนศก่อน แม้ว่าเทพหลักของงานนั้นสมมุติว่าเป็นพระศิวะซึ่งคือพ่อนะคะ คือพ่อ แม้ว่าเทพหลักของงานจะเป็นพระศิวะ ก็ต้องไหว้พระพิฆเนศก่อน เพราะพระพิฆเนศเป็นเหมือนประตูหน้านะคะ ถ้าหากว่าไม่ไหว้องค์นี้ การทำพิธีไหว้พระศิวะนั่นเองแหละ อาจจะมีอุปสรรค จึงต้องขจัดปัดเป่าอุปสรรคซะก่อน เคลียร์พื้นที่ซะก่อนนะคะ พระพิฆเนศเป็นเหมือนกับเทพที่เคลียร์พื้นที่นะคะ แม้ว่าจะไหว้พ่อก็ต้องไหว้ลูกก่อน สังเกตดูถ้าไปที่โบสถ์พราหมณ์นะคะ ถ้าไปที่โบสถ์พราหมณ์จะเห็นว่าตำแหน่งที่เขาวาง พระพิฆเนศเนี่ยนะคะ อยู่ข้างหน้าพระศิวะ อยู่ข้างหน้าพระศิวะ ถ้าเราไหว้เทพเหล่านี้โดยที่เราไม่มีความเข้าใจว่าเขามีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ เราก็จะไม่รู้ที่มาที่ไป ของไทย พระพิฆเนศมีความสำคัญในวัฒนธรรมไทย มากมากตรงที่ว่าท่านเป็นเทพที่มาจากอินเดียนะ แต่เทพที่มาจากอินเดียองค์อื่นไม่เคยได้รับการยอมรับ ในอย่างเป็นทางการ พระพิฆเนศได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการขึ้นเป็นตราหลวงเลย ขึ้นเป็นตราหลวงของกรมศิลป์
ใช่
นะคะ สัญลักษณ์ของกรมศิลป์เนี่ยคือพระพิฆเนศ
ใช่ค่ะ
พระรามนะ มีไหมพระราม ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ทางการไหนมีไหม
ไม่มีค่ะ
นะคะ พระศิวะมีไหมไม่มี นะ พระนารายณ์มีไหมไม่มี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้ามาจากอินเดียองค์เดียวที่ได้รับการ ยอมรับอย่างเป็นทางการของทางการของประเทศไทยนะว่าอย่างนั้นนะคะ ของทางการประเทศไทย ทีนี้ ความน่ารักของพระพิฆเนศความน่ารักของพระพิฆเนศนอกเหนือจากเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะ วิทยาการแล้วนะ เมื่อพูดถึงศิลปะวิทยาการ อยากจะอธิบายเรื่องคำว่าศิลปะ ศิลปะชนิดไหนที่มันศิลปะต้องเป็นสิ่งที่ชูใจ ศิลปะต้องเป็นสิ่งที่เมื่อเราสัมผัสแล้ว เราเกิดใจของเราเนี่ยค่ะ ยกระดับขึ้น มองดูพระพุทธรูป พระพุทธรูปองค์เนี้ยที่สร้างเนี่ย ตอนนี้เขานิยมสร้างพระพุทธรูปกันเยอะเนาะ จะเน้นใหญ่ หลวงแม่คิดว่าเน้นผิดที่ ควรจะเน้นสวย ควรจะเน้นอาร์ต ความงามทางศิลปะ พระพุทธรูปที่มีความงามทางศิลปะ มันจะสื่อกับผู้รับ และยกจิตวิญญาณของเขาขึ้น ศิลปะต้องเป็นสิ่งที่เมื่อมองแล้ว เกิดผู้รับนะคะผู้รับสามารถจะรับได้ถึงอะไรบางอย่างที่ทำให้จิตของเราเนี่ยค่ะยกระดับขึ้นนี่ถึงจะเรียกว่าศิลปะ
ใช่ค่ะ
ที่จะเรียกว่าศิลปะนะคะเพราะฉะนั้นสร้างพระพุทธรูปเนี่ย สร้างไปทั่วหมดนะองค์ใหญ่แล้วก็มาแข่งกันว่าองค์ไหนจะใหญ่กว่ากันนะแต่เมื่อไปถึงแล้วเมื่อไปดูแล้วเราไม่สัมผัสอะไรเลยนอกจากความใหญ่ อย่างนี้นะคะหลวงแม่คิดว่า นอกจากไม่เป็นศิลปะแล้ว เสียเงินเปล่าเสียเงินเปล่าเพราะถ้าเราจะทำอะไร ให้ผู้คนเห็น ควรจะเน้นว่ามีความงามทางศิลปะมีความเป็นธรรมชาติมีความอ่อนโยนมีความละเอียดอ่อน หลวงแม่อ่านงานของเซนเมื่อคืนนะคะที่เขาพูดว่าในสวนเนี่ยเขาจะมีหินสองก้อนตั้งอยู่แต่หินสองก้อนน่ะเขาต้องไปแสวงหามามากเลยเพื่อที่จะให้มัน เป็นศิลปะที่ลงตัวราวกับว่าเป็นธรรมชาติราวกับว่าเป็นธรรมชาตินี่คือความงามของศิลปะเซนนะคะราวกับว่าเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นงานศิลปะ งานที่ blessed by Ganesh ถ้าหากเป็นงานที่ ได้รับการประทานพรจากพระพิฆเนศ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะควรจะมีความงามทางศิลปะซึ่งเมื่อผู้ดูนะ มันทำอะไรในใจของเราเหมือนกับ พระไภสัชยคุรุนะ เมื่อตอนที่ขึ้นไปเนี่ยคนอาจจะไม่ได้คาดคิดอะไรนะคะแต่ทันทีที่เปิดประตูขึ้นมาเกิดความภาษาอังกฤษเรียกว่า awe A W E R นะคะ เกิดความรู้สึกณจังงังนะ
ค่ะ
โอ้ โอ้ พอณจังงังปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โอ้ พอบอกโอ้แล้วนะคะ กายของเราเนี่ยมันไปโดยอัตโนมัติเลยนะมือพนมก้มกราบเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่อาร์ตสิ่งที่เป็นศิลปะเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดในจิตใจของเราได้และเมื่อเรารู้จักพระพิฆเนศ
ใช่ค่ะหลวงแม่
ในฐานะที่เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะเราต้อง ฉลาด ความสามารถในการมองศิลปะให้เป็นศิลปะเนี่ยมันเป็นความสามารถที่มันมีมาเดิมหรือมันเป็นความสามารถที่เราสามารถจะพัฒนาได้ อันนี้หลวงแม่ไม่แน่ใจนะคะว่า ตาของเราเนี่ยที่สามารถจะมองเห็นงานนี้เป็นงานศิลปะเราพัฒนาได้ไหมสมมุติเราเดิมเราเป็นคนเบ้อะบ้าดูอะไรก็ไม่ออกดูอะไรก็ไม่เห็นความงามมันอาจจะพัฒนาได้นะ
ได้
ขอโทษอันนี้หลวงแม่ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขามีมาเดิมนะมีมาเดิมเพราะฉะนั้นพวกที่เป็นศิลปินทั้งหลายนะบางครั้งเราพบว่าศิลปินพวกนี้ไม่ได้ผ่าน
ค่ะ
ไม่ได้ผ่านการเรียนรู้ระดับมหาวิทยาลัยอะไรมานะแต่เขามีของเขาเองเขามีของเขาเองแล้วเขาพัฒนาแต่เทคนิคในการทำ artwork เนี่ยเขาต้องไปเรียน ไปสังกัดอยู่กับครูคนใดคนหนึ่งนะคะที่จะไปเรียนวิธีการ งานเซนที่หลวงแม่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย เขาเริ่มต้น โดยการที่ ท่านอาจารย์ซูซูกินะคะส่งคนนี้ฝรั่งส่งคนนี้นะคะไปที่ญี่ปุ่นและให้ไปเรียนวิธีการ joining ก็คือการเข้าไม้
อืม
โด
เดือย
ยไม่ใช้ตะปูนะเข้าไม้ศิลปะการเข้าไม้โดยไม่ใช้ตะปูสร้างเป็นอาคารอะไรใหญ่โตมโหฬารนะคะแต่ไม่ใช้ตะปูแต่ใช้การเข้าไม้เข้าเหมือน ปีหนึ่งที่คนคนนี้ไปไม่ได้ทำอะไรอื่นเลยค่ะนอกจากใส่ไม้
ฝึกก่อนใช่ไหมคะ
ฝึกก่อนค่ะใส่ไม่ได้ให้ทำอะไรอื่นเลยค่ะยังไม่ได้ไปถึงวิธีการคิดคำนวณไม่มีให้ใส่ไม้ใส่ไม้จนกระทั่ง ไม้ที่ใส่ออกมาเนี่ยนะคะปลิวขึ้นมาเหมือนกับ
โอ้
เกล็ดหิมะ
ย
ลูกนึกภาพออกไหมคือมันสามารถจะใส่ไม้จนกระทั่งบางจนกระทั่ง
ละเอียด
มีความเบาเหมือนกับเกล็ดหิมะ อันนี้อธิบายแบบนี้เลยนะ จะเห็นว่าการฝึกปรือเพื่อให้คนคนนี้มีความละเอียดอ่อนไม่ใช่ละเอียดอ่อนที่การใส่ไม้แต่เป็นความละเอียดอ่อนที่ใจนะคะละเอียดอ่อนแสดงออกโดยการใส่ไม้นะ1 ปีค่ะไม่ได้ทำอะไรอื่น เรียนใส่ไม้อย่างเดียว นะคะในท้ายที่สุดเขากลับมาอเมริกานะคะแล้วก็มาสร้างพระวิหารอะไร งานศิลปะซึ่งเริ่มต้นหลวงแม่เริ่มต้นจาก พระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศเป็น excuse เป็นข้ออ้างให้เราคุยกันถึงเรื่องงานศิลปะโดยเฉพาะศิลปะทางศาสนาเนี่ยนะคะจะ หลวงแม่ยืนยันว่างานศิลปะทางศาสนาเนี่ย religious art นะคะเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจของผู้สร้างงานซึ่งต้องเป็นใจที่ได้พัฒนาทางจิตมาระดับหนึ่งแล้วนะคะและคนที่จะสัมผัสได้ ก็คือคนที่ได้มีการพัฒนาทางจิตมาระดับ ประมาณกันถึงจะสามารถ เห็นงานชิ้นนี้แล้วมันสื่อความได้นะคะเป็นอะไรที่หลวงแม่คิดว่า เราเริ่มต้นง่ายๆนะเริ่มต้นดูจากความงามของธรรมชาติ เมื่อเช้านี้ออกไปนะคะตรงจุดที่ดอกคูณ ร่วงลงมาเต็มเป็นสีเหลืองนะเราก็ว่าสวยดีนะคะเมื่อคืนนี้โดนฝนหนักมากนะคะ ร่วงลงมาเต็มเป็นฝักค่ะฝักสีดำฝักสีดำระเกะระกะมากเลยในความระเกะระกะนั้นมันก็ยังมีระเบียบ มันยังมีระเบียบของความระเกะระกะ นะอันนี้อัศจรรย์นะคะอัศจรรย์ เราดูธรรมชาติเราดูธรรมชาติและเราเห็นความงามของความระเกะระกะที่ฝักสีดำๆตกลงมาเกลื่อนกลาดเนี่ย เห็นความงาม มันมีฟอร์ม มันมีฟอร์มของความระเกะระกะ ของฝักคูณ ของฝักคูณนะคะสังเกตจากธรรมชาติสามารถจะเห็น ความงามของศิลปะที่ปรากฏตัวในธรรมชาติให้กับเราหลวงแม่คิดว่าการฝึกอย่างนี้เป็นการฝึกจิตนะฝึกจิตนะคะว่าถ้าจิตของเราละเอียดอ่อนเราจะเห็นสิ่งที่ธรรมชาติปรากฏให้เราดูทุกวันทุกจุดทุกที่เลยลูกมันจะ
ใช่เลย
มีศิลปะอย่างเนี้ยแล้วล้วนแล้วแต่เป็นศิลปะที่โยงไปสู่ธรรมะ โยงไปสู่ธรรมะได้นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเราสามารถที่จะ เห็นความงามของธรรมชาติที่ปรากฏกับเราอย่างนี้ เรายังไม่ได้ไปนั่งสมาธินะแต่นี่คือการปฏิบัติจิต นี่คือการปฏิบัติจิตค่ะลืมตาโตๆเนี่ยแหละจิตของเราเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนมีความละเอียดอ่อนแล้วจะมีความลุ่มลึกในการเห็นธรรมชาติดังที่มันเป็นเราก็ไม่ไปยึดติดว่าใต้ต้นคูณต้องเป็นดอกกลีบคูณสีเหลืองโพลนเหมือนกับที่เราเห็นเมื่อวาน That was yesterday เมื่อวานนั้นมันผ่านไปแล้ววันนี้เนี่ยนะคะสีเหลืองไม่เหลือเลยค่ะมีแต่สีดำของฝักคูณมันก็เป็นปรากฏการณ์อีกแบบหนึ่งถ้าเราอยู่กับขณะปัจจุบันเราก็จะเห็นความงามของเขา
อ๋อใช่เลยค่ะหลวงแม่เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจไหมคะประมาณนั้นประมาณนั้นถามต่อได้ค่ะถามต่อได้
ค่ะ คืออันนี้ต้องบอกว่า เป็นคำถามโดนใจลูกเลยค่ะ
ค่ะ
ที่หลวงแม่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคือโดนใจลูก
ค่ะ
นะคะว่าเรื่องของศิลปะอะค่ะ
ค่ะ
บางครั้งอันนี้ขออนุญาตนะคะคือ ฝึก ลูกว่าบางครั้งเนี่ยบางครั้งคนอาจจะไม่ได้มีอะไรมาตั้งแต่เกิดแต่เชื่อว่าอาจจะฝึกได้
ค่ะ
นะคะอย่าง
ค่ะ
ขออนุญาตยกค่ะ
คือก็ต้องมีคนชี้ให้ดูอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่านี่เจ้าเห็นอันนี้ไหมอันนี้เจ้าเห็นอันนี้ไหมต้องมีคนชี้ให้ดู
ค่ะ
นะคะตอนแรกอาจจะต้องมีคนชี้ให้ดูนะคะแต่ไปแล้วถ้าเรามีความสนใจเรามีความภาคเพียรเราก็จะเกิดความชำนาญในการดูได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอย่างเช่นศิลปะทั้งหลายในศาสนาของเราอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยคือ สิ่งหนึ่งที่ลูกพบนะคะไม่ทราบว่าหลวงแม่จะเห็นเป็นประการใด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการที่เราสร้างอะไรเล็กๆงามๆอย่างที่หลวงแม่ได้เอ่ยมาเนี่ยค่ะมันสัมผัสตรง
ค่ะ ค่ะ
กับใจของคนที่มองจริงๆนะคะหลวงแม่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในวัฒนธรรมไทยอะแต่เดิมมาก็ไม่ได้เน้นอะไรที่ใหญ่โตมากอย่างที่หลวงแม่ว่ามา
ค่ะใช่ ใช่
คือ
ใช่
ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ก็เห็นน่ะใหญ่ก็เห็นนะคะแต่ว่าพอไปเจอสิ่งเล็กๆหรือแสงเงาที่หลวงแม่กล่าวถึงเนี่ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันทำให้คนไทยเนี่ย เห็นปุ๊บแล้วมันสัมผัสได้
ค่ะ
มันส่งผลต่อในทางสังคมด้วยใช่ไหมคะหลวงแม่ว่าให้คนนี้เกิด
คือ มันส่งผลต่อจิตของคนคนนั้นใช่ไหมคะและเมื่อจิตของคนคนนั้นละเมียดต้องละเมียดนะต้องละเมียดละไมพอที่จะรับศิลปะอันงดงามอย่างนั้นนั่นนะคะ
ใช่
หลวงแม่คิดว่ามันส่งผลคิดว่ามันส่งผลค่ะอย่าเอาแต่ใหญ่เข้าว่า
ค่ะ
หลวงแม่คิดว่าการที่เราไปเน้นความใหญ่เนี่ยนะคะมันไปติดกับในโลกของวัตถุนิยมที่จะเน้นวัดเป็นปริมาณวัดออกมานะคะว่าใหญ่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่าไปเน้นความใหญ่แต่เน้นความงาม
ค่ะ
เน้นสัดส่วนที่งดงามอย่างพระพุทธรูปที่อะไรนะอะไรภูก้อนเหรอภูก้อนใช่ไหมคะพระธาตุภูก้อนเหรอที่เขาขึ้นไปแบบนี้ค่ะพระพุทธรูปนอนนะเป็นพระพุทธรูปนอนงามงาม มีความวิจิตรของสัดส่วนและวิจิตรของเครื่องประดับขององค์พระเนี่ยงามมองดูแล้วอ๋องดงาม เราจะหลวงแม่โอ้ขอโมทนากับผู้สร้างเนี่ยนะคะผู้สร้างอาจจะเป็นผู้สร้างคือผู้ โดเนทเป็นผู้ที่ให้เงินนะคะผู้สร้างคือศิลปินผู้สร้างจริงๆนะมันต้องมีส่วนสัมพันธ์กันนะคะ
ค่ะ
งดงามงดงามเราก็จะโมทนาบุญกับคนนั้นน่ะค่ะใจเราก็จะน้อมโมทนาบุญแล้วก็นึกถึงความงาม ของธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนแล้วที่บอกว่างามเบื้องต้นงามเบื้องกลางงามเบื้องปลายใช่ไหม
อืม
คือไม่ว่าจะมองยังไงก็งามไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะมันก็ยัง work กับเราผู้ปฏิบัตินะคะหลวงแม่คิดว่าถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจอย่างนี้มีความเข้าใจอย่างนี้นะคะเราจะเริ่มมองสิ่งรอบตัวเราด้วยความ
ค่ะ
A new awareness เนาะมีความตระหนักรู้ใหม่นะคะว่าโอ้เรารู้จักหัดมองอย่างนี้บ้างเหมือนกับที่หลวงแม่สร้างองค์นี้นะคะสร้างพระไภสัชยคุรุนะหลวงแม่ก็ไม่ได้คิดละเอียดลงไปถึงนั้นแต่คิดว่าวัดเนี้ยจะถูกขโมยเข้าแล้วก็องค์เล็กองค์น้อยเนี่ยขโมยอะค่ะดับเข้ามาดัด
ค่ะ ค่ะ
งัดหน้าต่างนะคะงัดหน้าต่างเพื่อจะขโมยเขาไม่ได้ขโมยพระค่ะเขาขโมย
ค่ะ
บราสเขาขโมย ถ้ามองพระพุทธรูปเห็นเป็นทองเหลืองทองเหลืองหนักกี่กิโลกี่กิโลอย่างนี้นะคะจะเอาไปขายเป็นช่างกิโลขาย
อืม ค่ะ
ไม่ได้เห็นความงามที่อยู่บนพระนั้น
ค่ะ
หลวงแม่ก็นึกในใจว่าถ้าเป็นสมัยเรานะเราจะสร้างพระองค์เดียวแหละไม่สร้างหลายองค์อ่ะ แต่เอาขนาดที่ยกไม่ได้อ่ะ
<chuckles> ค่ะหลวงแม่
นี่ก็เน้นใหญ่เหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้เน้นใหญ่เวอร์เน้นใหญ่ในลักษณะที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มายกของฉันไปไม่ได้
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะก็ไปอยู่ที่เลข108 108 นิ้วค่ะหน้าตัก108 นิ้วแต่ว่าลักษณะฟอร์มที่ออกมานะคะที่ปรากฏเราก็มองดูตามความงาม
อ๋อค่ะ
ที่ตาเราคิดว่างามนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาปีนึงค่ะที่หลวงแม่เข้าออกเข้าออกที่จะแก้ how to say หุ่
อืม
นขี้ผึ้งอะนะคะหุ่นขี้ผึ้งเนี่ย ใช้เวลาปีหนึ่งให้แน่ใจว่า ให้ลงตัวจริงๆเพราะเราไม่ได้สร้างหลายองค์เราสร้างองค์เดียวนี่แหละนะคะสร้างองค์เดียวนี่แหละเมื่อคนเข้าไปแล้วก็ให้เขารู้สึกดีอะนะคะคนเข้าไปรู้สึกโอ้
ค่ะ
มานมัสการหลวงพ่อจะเป็นองค์แรกองค์ใหญ่นะคะแต่เวลานี้อาจจะมีใครสร้างใหญ่ที่สุดก็ตามทีเถอะนะคะแต่เราคิดว่าอาร์ตที่ปรากฏเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะดึงดูดใจของผู้รับได้ระดับหนึ่งระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้บางคนบอกว่า
งั้น
คล้ายๆมีอิทธิพลอินเดียนะ
อืม
ใช่แหละตัวเราก็อยู่อินเดียแหละ นะคะคงปฏิเสธไม่ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีความเป็นจีน
ค่ะ
นะอาจจะมีความเป็นจีนด้วยนะคะก็แล้วแต่ว่าใครจะมองยังไงนะแต่ว่าขณะนั้นนะคะขณะที่เราไปทำงานกับศิลปินน่ะเราไม่ได้มองอินเดียเราไม่ได้มองจีน
ค่ะ
แต่อินเดียหรือจีนมันอาจจะออก มาจากเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ว่าเรามีความงามนั้นซ่อนอยู่ ในวิธีการมองของเราอันนี้เราไม่รู้ขณะนั้นนะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นอิทธิพลจีนอิทธิพลที่ไม่มีอย่างนี้ไม่มีค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะงั้นขออนุญาตนิดเดียวค่ะหลวงแม่
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคำตอบใช่ไหมคะว่า เรื่องของความละเอียดอ่อนทางศิลปะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สะท้อนรากเหง้าของเราอย่างที่หลวงแม่ก็สอนพวกเรามาตลอดเรื่องของรากเหง้า
ค่ะ ค่ะ
ของบ้านเราของประเทศไทย
ค่ะ
นะคะซึ่งพอสะท้อนรากเหง้าเป็นความละเอียดอ่อนเป็นความงดงามในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
นี่ก็คือลักษณะของคนไทย
ถูกค่ะคนไทยมีรากเหง้ามีรากเหง้ามายาวนานและเป็นรากเหง้าที่แข็งแรงมีทั้งด้านศิลปะมีทั้งด้านดนตรีมีทั้งคือคนบางคนที่เขาเก่งด้านดนตรีนะคะก็จะสามารถอธิบายได้อย่างละเอียดเลยว่าดนตรีไทยเป็นยังไงเป็นยังไงนะคะคือ
ค่ะ
สิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมนะมันมาหลากหลายมากๆเลยแม้กระทั่งวิธีการที่เราพูดวิธีการแสดงออกของเรานะคะชาติไทยนี่เป็นชาติที่สุภาพนะเป็นชาติที่สุภาพมากจะสังเกตเห็นจากเวลาคนต่างชาติมาที่เราเนี่ยนะคะก็จะทำอะไรตูมตามตูมตามเสร็จแล้วก็จะมีคนสะกิดกันว่า
เบาๆ
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยชาติไทยเป็นชาติที่สุภาพค่ะโดยวัฒนธรรมของประเทศไทยนะเป็นวัฒนธรรมที่งดงามมากแล้วลูกหลานก็จะบอกโอ๊ยรำคาญทำอะไรประดิษฐ์ประดอยแต่จริงๆแล้วนั่นมันบ่งบอกถึงความละเมียดละไมของวัฒนธรรมเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้พอสมควรแก่เวลาสำหรับตอนนี้นะคะ ก็คราวหน้าเราจะหาเรื่องคุยกันใหม่อาจารย์วารุเข้ามาเราก็จะมีเรื่องคุยที่แปลกออกไปจากเดิมค่ะ
ค่ะ